รายงานจากสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะขอรับวันนี้เนี่ยก็เป็นการลงพื้นที่นะฮะของยูเนสโกนั่นเองเพื่อมาเก็บข้อมูลนะขอรับว่าผลกระทบนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่นะขอรับนะฮะเป็นการเก็บข้อมูลเท่านั้นเพื่อจะ เอาไปบอกต่อคณะกรรมาธิการมรดกโลกนั่นเองขอรับ
รู้ข่าวรู้ข่าวกับที่นี่กรุงเก่าขอรับ เรามาติดตามความคืบหน้าของเรื่องราวการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง ช่วงสถานีอยุธยา บ้านโพพระแก้วสัญญา สี่ขีดห้า กันขอรับ โดยในวันนี้นะฮะวันที่ สิบเก้า มกราคมเนี่ยก็มีคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรที่ปรึกษาของคณะกรรมการมรดกโลก ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อติดตามโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงสถานีอยุธยาขอรับ โดยในวันนี้นะฮะก็มีทั้งกรมศิลปากรตัวแทนจากบริษัทก่อสร้าง ผู้แทนจากการรถไฟแห่งประเทศไทย กรมการขนส่งทางรางตลอดจนคณะทำงานร่วมหารือกันในครั้งนี้ขอรับ โดยอธิบดีกรมศิลปากรนะฮะก็เปิดเผยว่ากรมศิลปากรเนี่ยสนับสนุนการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง ช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้ส่งผล เอช ไอ เอ ไปยังคณะกรรมการมรดกโลกเรียบร้อย ซึ่งกรมศิลปากรนะขอรับมีความต้องการให้สร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง โดยต้องไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่มรดกโลก จึงได้เชิญคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรที่ปรึกษาของคณะกรรมการมรดกโลกมาให้คำแนะนำนั่นเอง โดยทางคณะนะขอรับก็ได้แนะนำเบื้องต้นจำนวนสองข้อได้แก่ ข้อที่หนึ่งเนี่ยขอรับการก่อสร้างจะปรับลดความสูงของสถานี การปรับปรุงหลังคาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยต้องปลอดภัยกับพื้นที่โดยรอบข้างนะขอรับข้อที่สองก็คือต้องไม่ดำเนินการก่อสร้างทับสถานีเดิม ซึ่งเป็นสถานีเก่าแก่ โดยทางกรมศิลป์ก็ประสานทีมบริษัทก่อสร้างให้ดำเนินการปรับแผนตามคำแนะนำของคณะกรรมการ แล้วก็กรมศิลป์นะครับได้ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับคณะกรรมการถึงแนวการปฏิบัติในการก่อสร้างนั่นเอง โดยที่ระหว่างการก่อสร้างนะขอรับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางโบราณคดี มาร่วมตรวจสอบพื้นที่ในระหว่างการก่อสร้างให้เป็นไปตามหลักวิชาการและหลักสากลนั่นเองขอรับ โดยกรมศิลปากรได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะขอรับว่ากรมศิลปากรเนี่ยยืนยันว่าจะปกป้องมรดกโลกแห่งนี้เอาไว้ให้ดีที่สุด ควบคู่กับการพัฒนาเมืองให้มีความเจริญควบคู่กันไป และหวังว่าประชาชนคนอยุธยาจะได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่ร่วมกับมรดกโลก โดยไม่ทำลายโบราณสถานที่มีความเป็นมรดกโลก ไม่ว่าโบราณสถานแห่งนั้นจะเป็นมรดกโลกหรือไม่ก็ตาม และหวังว่าทางการรถไฟจะสร้างได้ โดยอยุธยายังคงเป็นเมืองมรดกโลกอยู่ตลอดไป
เรื่องราวเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนั้น ลงนามก่อสร้างเมื่อใด ติดตามที่นี่กรุงเก่าเอาไว้ ข้ากระผมจะนำมารายงานให้รับทราบโดยทั่วกันขอรับ